จันทโชโตท่านเจ้าอาวาส วัดถ้ำตะโกรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดไลเรียนท่านรองปรัชญาเปปตังท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีดิฉันนางกฤษณาสิทธิราชวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีในนามของจังหวัดลพบุรี ร่วมกับวัดไลเทศบาลตำบลท่าโขลงและคณะทำงานโครงการสร้างความเชื่อมั่นด้านภาพลักษณ์และประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการตลาดด้านการท่องเที่ยว กิจกรรมย่อยสืบสานงานประเพณีแห่พระศรีอริยเมตไตรวัดไร่ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในงานสืบสานประเพณีแห่พระศรีอริยเมตไตรวัดไร่นะคะภายใต้โครงการสร้างความเชื่อมั่นด้านภาพลักษณ์และประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการตลาดด้านการท่องเที่ยวตามแผนปฏิบัติราชการจังหวัดลพบุรีประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ ประเพณีแห่พระศรีอริยอริยเมตไตรวัดไร่ ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นบัญชีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านแนวปฏิบัติทางสังคมพิธีกรรมประเพณีได้กล่าวถึงการสร้างความดีที่โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนคือพุทธศาสนิกชนเนี่ยเป็นจำนวนมากได้เข้ามามีส่วนร่วมถือเป็นประเพณีที่แสดงออกถึงความ พร้อมเพรียงความสามัคคีความพร้อมใจในการส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมที่สะท้อนให้เห็นถึงสภาพชุมชนสังคมในอดีตซึ่งเป็นวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นที่งดงามและมีคุณค่าควรแก่การอนุรักษ์และสืบทอดให้เยาวชนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้สืบไป ซึ่งในการจัดงานวันนี้จังหวัดลพบุรีโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีร่วมกับวัดไล เทศบาลตำบลท่าโขลงและคณะกรรมการ ทำงานโครงการสร้างความเชื่อมั่นด้านภาพลักษณ์และประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการตลาดด้านการท่องเที่ยวกิจกรรมย่อยคือสืบสานงานประเพณีแห่พระศรีอริยเมตไตรวัดไร่ได้ร่วมกันจัดงานสืบสานประเพณีนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนในเรื่องของโดยมีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อส่งเสริมให้เด็กเยาวชนประชาชน ได้ศึกษาและเรียนรู้วัฒนธรรมที่ดีงามของท้องถิ่นเกิดความรักความหวงแหนวัฒนธรรมของตนเองและเกิดการอนุรักษ์ส่งเสริมความเข้มแข็งของภาคีเครือข่ายและสนับสนุนทุกภาคส่วนทำให้มีวัฒนธรรมที่เข้มแข็งขึ้น นะคะแล้วเกิดการนำทุนทางวัฒนธรรมมาสร้างมูลค่าเพิ่มแล้วก็สร้างรายได้ให้กับครอบครัวชุมชนและก็สังคมด้วยนะคะแล้วก็การจัดงานในวันนี้ดำเนินการโดยมีกิจกรรมทั้งหมดเจ็ดกิจกรรมนะคะ ได้แก่การรำถวายสักการะพระศรีอริยเมตไตรโดยคณะนางรำ ทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่ของอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีจำนวนกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคน การสนับสนุนการประดับตะเข้เลื่อนประดิษฐานพระศรีอริยเมตไตรและ รถขบวนแห่พร้อมกองยาวและนางรำ สาม การเสวนาวิชาการตำนานพระศรีอริยเมตไตรประเพณีและการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม สี่ นิทรรศการประวัติวัดไลและประเพณีการแห่พระศรีอริยเมตไตรแล้วก็กิจกรรมลานวัฒนธรรม กิจกรรมการสาธิตอาหารพื้นบ้านและผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม แล้วก็ตลาดริมน้ำอาหารพื้นถิ่น แล้วก็การแสดงศิลปวัฒนธรรม การจัดงานในวันนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณตามแผนปฏิบัติการของจังหวัดลพบุรี ประจำปีงบประมาณ สองพันสิบแปด และความร่วมมือร่วมใจส่วนราชการสถานศึกษาภาคีเครือข่าย คณะทำงานการจัดงานทุกท่าน และทุกหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนการดำเนินงานในครั้งนี้ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วดิฉันขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ประธานในพิธีได้กล่าวเปิดงานประเพณีแห่พระศรีอริยเมตไตรวัดไรนะคะ ภายใต้โครงการการสร้างความเชื่อมั่นด้านภาพลักษณ์และประชาสัมพันธ์ การส่งเสริมการตลาดและการด้านการท่องเที่ยวตามแผนปฏิบัติราชการของจังหวัดลพบุรีค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
กราบนมัสการพระครูสมุทรพรเทพจันทโชโตเจ้าวาดวัดถ้ำตะโกรักษาการเจ้าวาดวัดไลคณะสงฆ์ วัฒนธรรมจังหวัดและคณะนะครับท่านนายอำเภอท่าวุ้งท่านนายอำเภอ หนองม่วงนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับทางผู้แทน หน่วยราชการด้วยทททเขตลพบุรีท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านชีรักษาการ นายกเทศมนตรีตำบลท่าโขงนะครับท่านสมาชิกสภาจังหวัดนะครับท่าน ผู้กำกับสภ.ท่าโขงรวมถึงผู้สานิกชนแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพครับวันนี้เป็นวันที่ฤกษ์ดีนะครับอย่างที่ท่านนายอำเภอท่านได้กล่าวเมื่อเช้านะครับกล่าวต้อนรับคณะรวมถึงการกล่าวรายงานของท่านวัฒนธรรมจังหวัดนะครับซึ่งปีนี้เป็นปีที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านอำพลนะครับอภรกุลนะครับได้สนับสนุนงบประมาณนะครับในการจัดงานประเพณีชักพระแห่พระศรีอริยเมตไตรซึ่งมีขึ้นทุกปีแต่ปีนี้เป็นพิเศษนะฮะมีจำนวนห้าวันซึ่งต้องเรียนว่าพี่น้องจังหวัดใกล้เคียงจะเป็นสิงห์บุรีชัยนาทอ่างทองพระนครศรีอยุธยาหรือสระบุรีเนี่ยนะครับหรือจังหวัดใกล้เคียงได้เดินทางมาร่วมนะครับปีนี้ผมได้มาแถลงข่าวท่านผู้ว่าจังหวัดมอบหมายให้ผมร่วมกับท่านรักษาการนายกเทศมนตรีท่าโขงท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านชีรวมถึงท่านวัฒนธรรมจังหวัดนะครับแล้วก็ท่านพระครูสมุทรพรเทพจันทโชโตท่านได้เมตตาในการแถลงข่าวก่อนที่เราจะเริ่มจัดงานประเพณีชักพระนะครับจำนวนห้าวันซึ่งปีนี้เป็นปีพิเศษที่จังหวัดลพบุรีได้มีการสนับสนุนงบประมาณนะฮะให้ยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับในปีต่อไปก็คิดว่าเราจะมีการปรับงานที่ยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับซึ่งวันนี้เราได้มาร่วมทำบุญพี่น้องพุทธศาสนิกชนได้ ตั้งโรงทานรอบๆทางเข้าวัดหรือตั้งแต่ แยกบางนามานะครับก็จะเห็นโรงทานไปถึงบ้านชีนะครับซึ่งก็ทำให้ทราบถึงพี่น้องที่มีความเคารพและสักการะพระศรีอริยเมตไตรเรานะครับ วันนี้ในนามจังหวัดลพบุรีเองนะครับเราต้องกราบขอบพระคุณนักท่องเที่ยวที่ได้เดินทางมา ร่วมกับประเพณีชักพระนะครับจังหวัดใกล้เคียงที่ผมกราบเรียนไปแล้วนะครับรวมถึงกับ ขอบพระคุณท่านพระครูสมุทรพรเทพจันทโชโตเจ้าวัดวัดถ้ำตะโกนะครับรักษาการท่านเจ้าวาดวัดไลที่ได้ให้ใช้สถานที่รวมทั้งหน่วยงานสถานศึกษาลูกๆนางรำนะครับต่างวัยนะครับต่างวัยแต่ใกล้กันนะครับซึ่งมีความเคารพสักการะพระศรีอริยเมตไตรเราได้มารำถวายจำนวนร้อยท่านนะครับต้องขอบพระคุณผู้ที่ควบคุมนะครับที่ได้เดินทางมาร่วมวันนี้เลิกดีครับวันนี้เวลาช่วงนี้ เก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีผมขึ้นมาเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีเราจะได้ก้าวไปร่วมกันในการชักพระศรีอริยเมตไตรในวันนี้นะครับบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับผมกับท่านหัวหน้าส่วนราชการพี่น้องประชาชนนะครับขอร่วมกันเปิดงานสืบสานประเพณีแห่พระศรีอริยเมตไตรวัดไลภายใต้โครงการสร้างความเชื่อมั่นด้านภาพลักษณ์และประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการตลาดด้านการท่องเที่ยวตามแผนพัฒนาจังหวัดลพบุรีประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้ขอบคุณครับกราบนมัสการด้วยความเคารพครับ
ครับในลำดับต่อไปนะครับท่านประธานในพิธีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีท่านปรัชญาปีปตังจะได้ลั่นฆ้องเปิดงานครับ ซึ่งการลั่นฆ้องครั้งนี้นะครับอยากจะให้ทุกท่านนะครับได้ตั้งใจนะครับนอกเหนือจากการปรบมือและขอให้ทุกท่านนะครับสาธุในใจนะครับเราจะได้มีโอกาสเข้าสู่ประเพณีสำคัญของชาวจังหวัดลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียงนั่นก็คือประเพณีแห่พระศรีอริยเมตไตรวัดไลภายใต้โครงการสร้างความเชื่อมั่นด้านภาพลักษณ์และประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการตลาดด้านการท่องเที่ยวตามแผนปฏิบัติราชการจังหวัดลพบุรี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สำหรับขบวนในวันนี้นะคะก็จะแห่นะคะไปสิ้นสุดที่โรงเรียนวัดท้องคุ้งนะคะหลายๆท่านนะคะสามารถที่จะไปรอตามจุดต่างๆได้เลยแล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะคะ
ใช่ครับ
มีคำแนะนำนะคะจากคณะนะคะของทางวัดด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะร่วมนับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อให้อาณัติสัญญาณ ในการลั่นฆ้องเปิดงานสืบสานประเพณีแห่พระศรีอริยเมตไตรวัดไร่ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
สาธุนะคะ
ปรบมือดังๆรวยรวยรวยและสาธุไปพร้อมๆกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ และนี่ก็คือนะคะพิธีเปิดงานสืบสานประเพณีแห่พระศรีอริยเมตไตรยวัดไลอย่างเป็นทางการค่ะ
ครับขอบคุณท่านประธานในพิธีในวันนี้นะครับท่านปรัชญาเปปตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีหัวหน้าส่วนราชการและรวมถึงท่านวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีในขณะนี้นะครับท่านประธานและท่านผู้มีเกียรตินะครับจะได้บันทึกภาพเป็นที่ระลึกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ